ฉันนั่งมองแต่เธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอกับความรัก ที่ตามหา ฉันนั่งคิดที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไป
Yo ดูชุดด้วย
ที่ได้เจอ เธอคนนี
ชุดคู่ชุดคู่
้ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป
หน้าตัว เฮียเลย
ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือจะได้ไหม
พีพีดูง่วงนะคะ เวลาก็
หัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้ม
ล่วงเลยไปถึงสามทุ่มยี่สิบแล้วนะฮะ
นั่งมองทุกทียังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน
ว่าคง
ยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉัน
ถึงเวลาที่เราจะต้องไปนอนกันแล้วนะฮะ
ตกหลุมรักเธออีกแล้ว
นี่ก็ บอกว่าวันเราต้องคอน
จะมองทางซ้ายทางขวาเธอไม่ได้สวยที่โบท็อกโฟ
เราต้องนอนให้ถึง แปดถึงสิบชั่วโมงนะฮะเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ย
กายมือนั้นที่เธอนั้นโอบกอด
แข็งแรงบึกบึนแล้วก็แข็งแกร่งเพื่อจะมีพลังในการ
ยอมที่ตอนที่จีบกันนั้นยากข้อสอบชีวิตมันเหมือนกับคำถามส่วนเธอนี่แหละคือคำตอบ
ที่จะไปใช้ในวันพรุ่งนี้นะฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งนี่เขาพูดก่อนดิ
ถ้าฉันเป็นกรรมการตัดสิน Miss Universe สามผ่านฉันรับมงกุฎเลย Perfect oh my love เธอเชื่อในแต่พรหมลิขิตไหมที่เรานั้นเจอกัน ก็เหมือนดวงจันทร์ดวงเดียวที่เรายังมองมัน ต่อให้ฤดูร้อน ยันใบไม้ผลิบานแต่ความรักสีชมพูนะ colorful ไม่เจือจานถึงรูปคู่นะอาจจะเก่าฝุ่นเกาะแบบบางๆ แต่ในวันนี้รักคุณอีกแล้ว
ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือจะได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทียังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้ว